ชาวเน็ตจับโป๊ะสไลด์ตำรวจสรุปคดีแตงโมแผลไม่เกี่ยวกับใบพัดเรือจากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงสรุปสำนวนการเสียชีวิตของแตงโมซึ่งในส่วนของบาดแผลขนาดใหญ่บริเวณต้นขาด้านในนั้นระบุว่าเป็นแผลที่เกิดจากการถูกใบพัดเรือบาดโดยมีการอ้างอิงและเปรียบเทียบกับคดีในต่างประเทศที่ระบุว่ามีผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันปั่นขาแต่ความจริงแล้วพบว่าภาพดังกล่าวเป็นข่าวต่างประเทศจากเว็บไซต์เดอะซันที่รายงานว่าเมซี่กรูนักศึกษาวัย 21 ปีเคยได้รับบาดแผลดังกล่าวจากงานสังสรรค์ตั้งแต่ปี 2019 โดยถูกของมีคมกรีดที่ขาขวาซึ่งไม่ได้มีการกล่าวถึงใบพัดเรือตามที่มีการกล่าวอ้างในคลิปการแถลงของตำรวจแต่อย่างใดอ้างอิงไม่ตรงความจริงเรียกว่าโป๊ะหรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ